สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แม่ครับ ถ้าแม่ดูแม่ต้องปิด ปิดเสียงด้วย ใช่ เดี๋ยวเสียงสะท้อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมมาเร็วมาก วันนี้นะครับเป็นรายการ เค เอ็น wannacook นะครับ อี พี สอง แล้ว อย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อวานก็คือให้ทุกคนช่วยแนะนำเมนูมาใช่ไหมครับ แล้วก็ก้าวก็ ดูอ่านๆแล้วก็ ดูอุปกรณ์ดูวัตถุดิบในตู้เย็นด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำกับข้าวกัน นะครับ โจทย์ของวันนี้ก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้แม่นั่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วก็คอยบอกก้าวเดี๋ยวก้าวจะทำเองทุกอย่างเลย นะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็คือเตรียมของมาแล้ว วันนี้ยังไม่บอกเลยว่าจะทำอะไร Hello everyone. Welcome to เค เอ็น wannacook ครับผม เอ่อ
ต้องเปิดไฟก่อนไหม
อย่างนี้
ต้องตั้งน้ำ
เราจะต้องทำอะไรก่อนอย่างแรก
ตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดเปิดแก๊สก่อน
ตั้งน้ำเลย
เปิดแก๊สนู่นเปิดแก๊สเลย
เปิดอันอ๋อเปิดแก๊สก่อน แล้วก็ วันนี้เราทำสองอย่างนะครับ เราทำสองอย่าง
ระ ระวังพัดลมนะ
คือเราจะทำ ต้มอันหนึ่งกับทอดอันหนึ่ง อันนี้อันนี้เปิดแล้วครับ
ยังไม่ต้องเปิดยัง
เปิดสองอัน อ่ะ
ต้มก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเมนูวันนี้คืออะไรนะฮะ
เขาเห็นแล้วข้างหลัง
เห็นไหม เห็นไหม
ปรุงน้ำซุปก่อนไหม
ได้
ตรงต้อง
อ่าต้องประพัดลมด้วย
หันหันมา ใส่คนอก่อน
คือครัวนี้เป็นครัวที่ไม่ค่อยได้ทำนะครับ อยู่ครัวที่บ้านบ้านเก่า เราใส่คะนอก่อนใช่ไหมครับ
ครับอยู่ในแกะในถ้วยแม่ออกมาแล้ว
เราใส่ ซุปก้อน อยู่ไหนอะ
อยู่ในถ้วยข้างๆเห็นไหมเอาแต่ซุปอย่างเดียวไม่ต้องเทหมดเลย
ถ้วยข้างๆ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคุณแม่เขาช่วยอ่านคอมเมนต์
เมนูนี้ทำยาก
อันนี้เป็น ซุปก้อนนะครับผม ใส่ไปหนึ่งก้อน
แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือ
เกลือ
เท่าไหร่ครับ
ตักให้แม่ดูก่อน นิดนึงไม่ต้องเยอะ
หนึ่ง
อ่าแค่นั้น ไปเลยแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นแหละ
แล้วก็น้ำตาล อ่าทุกคนเดาได้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วผมขอ
จืดมาละไอ้ตรงนั้นถูกรถเห็นข้างหลัง
นี่ครับ
นิดเดียวไม่ต้องเยอะเอาถอยเอาออกอีกออก นิดเดียวแค่ แซมชูรสอ่า แล้วก็ซีอิ๊วขาว
เอาซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว
หน่อยเดียวซีอิ๊ว
ครับ
ใส่ช้อนสองช้อน
สองช้อน
หมดแล้วมั้งต้องแกะใหม่
พอดี
ปลาสองช้อน
น้ำปลาสองช้อน
หมดเลย จะเค็มไหมไม่เค็มหรอก
ฮะ
อันนี้คือแม่กากาวนะ
เป็นสูตรคุณแม่ โอ้
พอแล้ว พอ อันนี้ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝา
แล้วหนูก็เอา ไม้ละยัดไส้
อ๋อเอามาล้างยัดไส้ด้วย
ล้างมือก่อนไหม ล้างล้างมือก่อน ต้องใช้มือนะ
อ่านคอมเมนต์ก่อน ทุกคนครับวันนี้นะครับเรากำลังทำอาหารนะครับผม ปีหน้า ไปมาสเตอร์เชฟเนาะ
ก้าวเอาก้าวครับ
ครับ
แกะ
นี่เหรอ
อ่า เอาไว้นี่
ครับ ก็
เอามายัดไส้ใช้มือเลยมันจะได้แน่นๆแม่ปรุงไว้ให้แล้ว
บอก วัตถุดิบหลักของเราวันนี้ครับผม คือเมนูสองสองเมนูที่เราจะทำวันนี้ เออเราจะทำเมนูแบบบ้านๆเลยที่ ที่มีอยู่ในตู้เย็นทุกครัวเรือนทุกครัวเรือนคงจะมีมะระนะ <laughs> ทุกคนเลย วันนี้เราก็เลยจะมาทำอาหารพื้นบ้านกันนะครับก็คือเราจะนั่งทำอยู่ที่พื้นไม่ใช่ เราจะมาทำอาหารพื้นบ้านกันก็คืออย่างแรกจะเป็นต้มมะระนะครับผม
ต้มจืด
ต้มจืดมะระซึ่งบางคนก็คงจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันขมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าก้าวอ่ะชอบกินชอบกิน แกงจืดมะระมาก เป็นแกงจืดมะระยัดไส้หมูวุ้นเส้นครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น เป็นนี่มัน
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อะยังไม่บอกไม่บอกก็ไม่บอก
แม่ปรุงรสแล้วหมูสับ
อ่าตอนนี้เราก็มี มีมะระกับหมูสับปรุงรสครับเดี๋ยวขอล้างมือแป๊บหนึ่ง คือมาแล้ว เช็ดมือ
หมูปรุงรสอะหมูปรุงรสอะบอกสูตรสิจ้าหมูอะ
หืม หมูปรุงรสทำไงมาครับไม่รู้
กระเทียมสับแค่ให้เหนียวแล้วก็ใส่วุ้นเส้นขยำขยำแล้วให้มันหอมขยำเลย
แล้วก็เอายัดเลยใช่ไหม ยัดเยอะไหมครับ
ก็ให้พอเท่าจำนวนนั้นก็อัดแน่นๆไปเลย
นี่หรอ
ให้พี่ให้แฟนคลับดูด้วยดิ
จริงๆเขา เหมือนที่ที่เคยดูรายการเขาบอกว่า แกงจืดมะระก็ทำยากนะ ใช่ไหมครับ
แซลมอนจะไม่ให้ขมทำยาก
ทำให้ขมเนาะ
เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆให้พี่เขาดู
นี่ครับ คนหล่นคน นี่เป็นมะระแล้วก็ล้างทำความสะอาดข้างในแล้วเรียบร้อย
ตรงขาวๆลูกที่ให้
นะครับ เอาขาวๆที่เอาเม็ดข้างตรงกลางใช่ไหมเอาออกให้หมด
เยื่อๆขาวๆออกให้มากที่สุด
อืม
ตรงนั้นน่ะขมลูก
อ๋อ
ตรงนั้นทำให้ขมไหนเราให้พี่เขาดูได้ตรงไหนที่ขมขาวๆอ่ะ
นี่ ข้างในนี้ข้างในนี้อืม
มันจะทำให้ขมเอาออกให้หมด
นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ต่อ
เดือดยังไงลูกนะคอยเช็ดไป น้ำต้องเดือดจัดนะถ้าไม่จัด
เราก็ยัดอย่างเงี้ย
ใช่ยัดแน่นๆอย่าให้เส้น
ต้องกดแน่นๆไหม
อย่าให้เส้นมันอยู่ตรงนี้ด้วยแกะได้ก็ได้ พอไหมพอสี่ชิ้นไหม
พอ พอพอพอ
แต่ถ้ามันเหลือก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่แทนลูกชิ้นก็ได้ ยังจะยังจะแซ่บ
น่าทานมากจ้ายังเลยครับยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยครับ นี่เราก็ยัดยัดไปแบบนี้
บางคนก็ไม่ชอบนะมะระน่ะ
อืม
แต่น้องก้าวชอบ
ว่ากินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ชอบกินได้ ผมยาวมาก ชิ้นสุดท้าย ไม่เท่ากันด้วยแต่ละชิ้น
ลืมวัด
นี่นะครับ
เนี่ย
เรียบร้อยทั้งหมดสี่ชิ้นแล้ว แล้วก็เราพักไว้ใช่ไหม
ใช่ต้องรอน้ำเดือดจัดๆเดือดน้ำเดือดอย่าง
เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง Xin chào. Mabuhay Philippines.
I want I wanna cook that kind of food also. อันนี้เอ่อชื่อว่าเอ่อแกงจืดมะระนะครับผม แกงจืดมะระยัดไส้หมู
เด็กๆจะไม่ชอบนะ
อยากกินแล้ว ทุกคนทุกคนเคยทานกันไหมครับ เคยทานแกงจืดมะระกันไหม ชอบไหมดีกว่า ถามงี้ดีกว่า ทุกคนน่าน่าจะหลายคนน่าจะเคยทานแหละ แบบชอบไหมอะไรอย่างงี้ They're from Myanmar. Hello. Hello Indonesia. เราต้องช้อนฟองออกไหมครับ
ชอบเดือดจัง
ยังไม่เดือด
อย่าคนอย่าคน
อ้าว
ไม่เดือดอีกเหรอแสดงว่าพัดลมมันไม่ได้ลองพัดพัดลมต้องถังน้ำอะไรก็เกี่ยวกับหนูต้องทนร้อน
ร้อนมาก กินได้ถ้าทำไม่ขมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเราจะทำแบบขมให้น้อยที่สุด ไม่เคยทานครับ มีบางคนก็ไม่เคยทาน แต่วันนี้ทำให้ทานครับ
แต่มันมีเทคนิคนะไม่ให้ขม
อันนี้ก็คือรอให้น้ำเดือดนะฮะ
ต้องเดือดจัดๆนะลูกมากเดือดแบบกุ้งๆเลยนะกุ้งใหญ่
อย่าง
ช้ามากอ่ะอ่ะงั้นระหว่างนี้หนูก็รอ
อ่าน อ่านเมน
ไม่เคยทำกับข้าวเลย
นี่สิมาฮากีตา ใช่ครับ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวแล้วยิ่งครัวนี้ไม่ได้อยู่มานานมาก ตั้งแต่เข้าไปเรียนในกรุงเทพก็ ก็เออไม่ค่อยได้ทำเลยครับ
ปกติก็ไม่เคยทำ
แต่ถ้าถ้าถ้าจะทำก็เป็นแบบทำง่ายๆอะไรเงี้ยแบบอยากลองเล่นเฉยๆแต่ไม่เคยได้ทำเองทำอะไรกินเหรอ วันนี้ทำเอ่อแกงจืดมะระหมูสับยัดไส้ครับ
ลงแกงหรือต้ม
ต้มจืดเนาะแกงจืดต้มจืดอะไรเงี้ยเหมือนกัน ตอนนี้เราก็รอน้ำเดือดนะครับ เราตอบเมนูต่อไปเลยไหม
อ่ะลอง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 
อ่าเมนูต่อไปนะครับ นี่ ทุกคนรู้จักไหมเอ่ย ดอกอะไร ใครรู้จักพิมพ์มาหน่อย นี่ครับ ล้างเรียบร้อย รู้จักไหมเอ่ย Love you love you อันนี้เป็นเมนูที่สองนะครับผม เป็นเมนูพื้นบ้านเหมือนเดิมก็คือเราก็นั่งทำอยู่ที่พื้นเหมือนเดิม
บางคนดอกดอกสลิดไม่ใช่
ดอกอะไรครับ
บางคนบอกดอกสลิดดอกขจร
ดอกสลิดดอกขจร
ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ คล้ายๆไหม คล้ายๆ
เลย
ดอกอะไร ดอกสโหนถูกต้องครับผม คนบอกว่าดอกสโน ดอกสโหนครับผมถูกต้อง นี่เป็นดอกสโหนครับวันนี้เราจะทำไข่เจียวดอกสโหนกัน นะฮะ
สุกแล้ว
อ่ะอันนี้น้ำเดือดแล้ว
เอาพุ่งๆแล้วลูก
พุ่งเลย
เอาใส่วางแล้วเรียง
หอมมาก เรียงต้องเรียงด้วย
วางแล้วให้มันจมน้ำลูกแล้วก็เอาฝาปิดเลยนะอย่า
นี่ครับ
บอกเคล็ดลับก่อนว่าทำไง
เทคนิคก็คือ ใส่ไปแล้วก็
น้ำต้องให้พุ่งเดือดจัดๆแล้วก็แล้วก็ใส่
น้ำเดือดจัด แล้วยังไงต่อ ใส่ไปปุ๊บ
แต่เอาฝาปิดเลย
แล้วก็ฝาปิดเลย
ไม่ต้องคนห้ามคนห้ามอะไรทั้งสิ้นจนกว่าจะสุก
อ่ะใส่เลยครับ
น้ำเยอะไหม
น้ำไม่ท่วมครับ
เอาฝาปิด
ต้องท่วมไหม
ไม่เป็นไรค่ะฝาปิดเลย ให้สุกแล้วค่อยบอกใหม่นะ
นี่ แล้วก็เราก็รอไว้
แล้วก็กดอ่าก็เลย
นี่ นะครับ
แต่ถ้ามันเดือดมากๆหนูก็แง้มฝาให้แต่ให้ต้องให้สุกก่อนนะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว รอ
รอชิม
ชิม อันนี้เรามาต่อไข่ ด้วยมือเดียว
ได้เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวแตก
โอ้ แตก
เดี๋ยวดูเปลือกไข่ลงไปเลย
สุดยอด ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร
โอ้ เอาแตก <laughs> หนักกว่ากัน
โอ้ เอาอันแล้วอันนี้เปลือกไข่เข้าไปด้วย โอ้
ล้างมือก่อนลูกนะมีอีกไหม
หมดแล้วครับ
แทนที่จะสอนนะ อ่ะปรุงรสครับ
ต้องปรุงรสเลยครับ
ปรุงรสก่อนลูก
ปรุงรสก่อนเอาอะไรบ้างครับ
วางก่อนวางก่อน
น้ำปลา
น้ำปลาซีอิ๊วขาวเอ้ยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
น้ำปลา เท่าไหร่ครับ
ช้อนครับ ครึ่งช้อนครึ่งช้อน
น้ำปลากี่ช้อนครับ
อืมใส่ไปเลยแล้วก็ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย น้ำมันหอยยังไม่ได้แกะแล้วครับ
แกะแล้วไม่ใช่เหรอหมดแล้วเหรออันนั้น
เราต้องตีไข่ใช่ไหม หิวแล้วครับ ยังไม่เสร็จ รอแป๊บหนึ่ง ต้นหนึ่ง
ต้องดูเราลอง
อันนี้กี่ช้อนครับ
ลองดูก่อน ใส่ช้อนมาก่อน
ช้อนเลยเหรอ
เติมเต็มช้อนเลย เพราะว่ามันมีดอกโสนไงมันจะทำให้ รสอ่อนลงมันมีน้ำด้วย
ดับดับคาวเหรอ
มันมีน้ำด้วยไง จะทำให้รสอ่อนลงพอ เติมน้ำปลานิดนึง
เติมน้ำปลาอีกนิดนึง
เพราะว่าเนื้อดอกโสนมันทำให้จืดพริก นิดเดียวพอนะไม่ต้องเติมช้อนนะ ไปแล้วก็คลุกคลุก
เราคลุกหรือเราตีครับ
คลุกก็ได้ว่าตีมันจะไม่นั่นคลุกให้เข้ากัน
คลุกก็ได้ อ๋อ นี่ อันนี้เป็นไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวดอกสโหน เนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยว่ามีไข่เจียวอะไรที่แบบคิดว่าแปลกๆหรือว่า คิดว่าเอ้ยอันเนี้ยแปลกสุดแล้วเท่าที่เราเคยคิดได้อะไรเงี้ย บางคนก็มีแบบไข่เจียวกุ้งสดใช่ไหมครับ มีไข่เจียวหอมใหญ่อะมีใครเคยกินแบบไข่เจียวแปลกๆไหม
ไข่เจียวอัญชันเขาก็กินนะ
ไข่เจียวอัญชันนะครับ
มันปล่อยไปนิดนึง ลองร้อนอ๋อลืมร้อน
ร้อนมาก สีเข้มมากเลยแม่
ลองดมเป็นไง
กิน
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เปิดไฟกระทะ
แล้วอันนี้คือเรารอไปเรื่อยๆ
ก็ปล่อยเคี่ยวไปเรื่อย
เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ เรียกว่า มีกำหนดเวลาไหม